นับได้ว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยก้าวพลาดในชีวิต ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนครอบครัว ไม่ยอมรับในชีวิต ได้ไล่ออกจากบ้านจนชีวิตผมต้อง เร่ร่อน บางครั้งก็ต้องนอนป้ายรถเมล์บ้าง บางครั้งขอข้าวร้านค้ากินบ้าง นอนตามใต้สะพานลอยจนก้าวพลาด ต้องโทษคดีค้ายาเสพติด ตอนนั้นก็ผมเคยคิดฆ่าตัวตายในเรือนจำ ไม่มีอะไรมาช่วยได้ จนได้ยินเรื่องราวของมูลนิธิบ้านพระพร ครอบครัวไม่อ้าแขนรับ แต่มูลนิธิบ้านพระพร อ้าแขนรับ มูลนิธิบ้านพระพรช่วยเหลือผมทุกอย่าง ช่วยเหลือทางด้านโครงการ ทางด้านความรู้ ทางด้านอาชีพ และอะไรหลาย ๆ อย่างอีกมากมายที่มูลนิธิบ้านพระพรสามารถพัฒนาคนคนหนึ่งได้ จนวันนี้ผมมาเป็นหัวหน้าโครงการและเป็นผู้จัดการ ด้วยมูลนิธิบ้านพระพรผลักดันผมต่างๆ มันเป็นเรื่องยากที่เราจะยอมรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต มันเป็นเรื่องยากมากเลยครับ บางครั้งเราอยากจะอยู่กับชีวิตเดิมๆเพราะเราชินกับชีวิตเดิมๆแต่เราก้าวผ่านมันมาได้ สิ่งสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับ มูลนิธิบ้านพระพร คือความรัก และการให้โอกาสผู้ที่ก้าวพลาด ผมผ่านวันนั้นมาได้เพราะความรักของมูลนิธิบ้านพระพร และการให้โอกาสสิ่งสำคัญเลย ถ้าเราไม่พร้อมที่จะยอมรับโอกาสนั้น เราก็เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ ผมต้อง ขอบคุณมูลนิธิบ้านพระพร ขอบคุณอาจารย์พ่อ ขอบคุณอาจารย์ต้องที่ให้โอกาส ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณครับ
มาร่วมสนับสนุนมูลนิธิให้สามารถช่วยเหลือผู้ก้าวพลาดได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มูลนิธิบ้านพระพร พื้นที่แห่งโอกาส